งดเรื่อง toxic ทุกกรณีนะครับ หรือเรื่อง sexual นะครับ อันนี้ขอเป็นขอความร่วมมือนะครับ เพราะเนื่องจากว่ายังหาสาเหตุไม่ได้นะครับว่าหลายๆเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถูกปิดตัวลง เพราะสาเหตุอะไรนะครับ โอเคครับ ทุกแก๊งครับ สวัสดีนะครับ ยังไงก็อันนี้ขอรบกวนเวลาอันมีค่านะครับ ในช่วงกลางคืน ขอแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมชี้แจงแบบสรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็อันนี้มีใครใครที่เป็น stream อยู่ไหมครับ ยกมือให้ดูหน่อย มีไหมณตอนนี้ โอเค มีอยู่เนาะ โอเคครับโอเคเอามือลงได้เลยครับ โอเคครับ อ่ะ เราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ เราพูดถึงสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ ก็ต้องชี้แจงว่ามีหลายๆเซิร์ฟเวอร์นะครับ หลายๆเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถูกปิดตัวลงไป เนื่องจากว่าทาง Rockstar เองเนี่ยเป็นการที่ปิดตัวโดยที่ทางเราเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมจะชี้แจงในส่วนของทางด้าน part ของ story นะครับ ว่าใน part ของ story นะครับ ขอให้เป็นการบัฟแบบสุภาพนะครับ ย้ำนะครับว่าบัฟแบบสุภาพ งดเรื่อง toxic ทุกกรณีนะครับ หรือเรื่อง sexual นะครับ อันนี้ขอเป็นขอความร่วมมือนะครับ เพราะเนื่องจากว่ายังหาสาเหตุไม่ได้นะครับว่าหลายๆเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถูกปิดตัวลง เพราะสาเหตุอะไรนะครับ เบื้องต้นผมก็เลยจะต้องเรียกทุกแก๊งเนี่ยมาประชุมเร่งด่วนแบบนี้นะครับ เรื่องการบัฟนะครับ อาจจะใช้กูมึงยังได้อยู่นะครับ หรือคำพูดข้าท่านนายตายนะครับ ตายนะเจ้าคะ หรืออะไรต่างๆ คือขอให้เป็นแบบสุภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำไม่ได้ ย้ำนะครับ ถึงมูลเหตุ มูลเหตุจะพอผมไม่ให้เล่น story ทุกกรณีนะครับ อัน อันนี้ย้ำก่อนนะครับ ว่าผมไม่ให้เล่น story ทุกกรณีเลย ไม่ว่าถึงจะมูลเหตุได้ก็เถอะ
เบาเสียงเบามากเลยครับ
เนาะ อันนี้เบาเหรอ เสียงเบาเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่โทไม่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 ใช่ไม่ใช่
อ๋อ โอเค จะเป็นในส่วนนี้นะครับ ที่ขอความร่วมมือเลยนะครับ เรื่องการบัฟหรืออะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอทางเมืองนะครับ หาในส่วนของสาเหตุให้แน่ชัดก่อนนะครับ ว่าเกิดจากเรื่องการ toxic หรือเปล่า หรือเกิดจากเรื่อง sexual หรืออาจจะมีหลายๆปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบแล้วเดี๋ยวจะแจ้งแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แต่เรื่องคนที่จะเล่น story สภาไม่ได้ปิดไม่ให้เล่น story นะครับ ก็คือเปิดให้เล่นปกติ แต่ขอเป็นการบัฟแบบสุภาพโดยขอความร่วมมือ เดี๋ยวในส่วนนี้สภาจะมีการประกาศใน announcement นะครับ ว่า ให้เล่นในรูปแบบไหนหรือเป็นขอความอนุเคราะห์ละกันหรือขอความร่วมมือนะครับ ในส่วนเพิ่มเติมครับหากที่มันเป็นคำหลุดรุนแรงอันนี้สภาต้องทำการ ปรับแบบ ปรับหนักจริงๆนะครับเพราะว่าเรามองถึงผลกระทบและเรายังไม่ทราบสาเหตุในส่วนของผลกระทบนะครับมันเป็น แค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับย้ำว่าแค่ช่วงนี้ขอให้ทุกแก๊งเนี่ย ก็ ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาของ คนในสมาชิกแก๊งด้วยนะครับในส่วนนี้อันนี้อยากให้ระวังเลยนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับคนที่เป็นสตรีมเมอร์หรือคนที่ stream ไม่ว่าจะเป็นค่ายแดงค่ายม่วงหรือค่ายดำต่างๆนะครับในส่วนนี้ เรื่องการสู่ ออกอ่าเรื่องการ ไลฟ์ไลฟ์ในส่วนของเป็น Public เนาะที่สู่สาธารณชนข้างนอกให้เขาได้เห็นหรืออะไรต่างๆเรื่องคำพูดคำจาก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับในส่วนนั้นโดยเป็นการขอความร่วมมือนะครับใช้ว่าขอความร่วมมือเพราะว่าเรายังไม่รู้สาเหตุนะครับว่าสาเหตุตรงนี้เกิดจากอะไรนั่นเองนะครับ อันนี้ทุกแก๊งทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ครับ
เราน่าจะเลิกเล่น story
รับทราบครับ
รับทราบครับ
บัฟได้
โทมัส
ทำได้ครับทำได้
มัน มันคือความรุนแรงอะ
ได้ครับ
โอเคเนาะ
ผมไม่ชัวร์ว่า คุณโทมัสได้ยินไหม
ก็
เขาบอกเขาบอกว่า
อย่างอย่างที่ไซย่าแจ้งครับว่า
ความร่วมมืออย่าบัฟ
มันคือเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงครับการเล่นเกมเนี่ยแล้วมันรุนแรงครับเรื่องคำบัฟหรือคำ
เพราะว่า เก็ต
toxic ต่างๆครับก็
ก็คือไม่เป็นประโยชน์ไอ้
อยากให้ระมัดระวัง
เซ็กชวลอย่า
ณช่วงนี้นะครับโดยที่ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะหาในส่วนของสาเหตุ
แต่เล่น story ได้ ก็คือถ้าไม่ได้สภาก็จะไม่ให้เล่น story
ให้ได้ก่อนว่าที่หลายๆเมืองถูกปิดตัวลงเนี่ย
ได้ครับได้แต่ว่ายังมี
เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับในส่วนนี้เนาะ ก็อยากให้ระวังนะครับแล้ว งั้นถือว่าหลายๆแก๊งก็มาแล้วเนาะผมก็พูดในส่วนของบัตรประกันเลยแล้วกันในส่วนของบัตรประกันนะครับ
ประมาณ แค่นั้น ก่อนหน้านั้นมีใคร
จะเป็นในส่วนของที่ว่าเราจะเอามาให้พวกคุณครับก่อนนั่นเองนะครับในส่วนนี้ไม่ต้องตกใจนะครับบัตรประกันจะมีการเข้ามา เร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้เลย แต่จะมีให้คุณครับนะครับพอครับแล้ว ต้องบอกว่ายังไม่เอ๋อ เน้นย้ำนะครับว่ายังไม่มีการเอ๋อถ้ามีการเอ๋อแล้วสภาจะเรียก นัดรวมอีกทีหนึ่งก็คือก่อนบัตรประกันเข้าหนึ่งวันนะครับในส่วนของแก๊งเพื่อให้แก๊งได้มีความเตรียมความพร้อมนะครับในส่วนนี้นะ ในส่วนตรงนี้โอเคครับมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับไม่อยากรบกวนเวลาครับเพราะว่ามันดึกแล้ว
ช่วง ช่วงนี้ก็ต้อง save ความพูดทุกๆคนนะใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับควร save คำพูดครับผม ในส่วนนี้อ่าเราเราเรายังไม่แน่ชัดนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับ Rockstar เนี่ยแบนหลายๆเซิร์ฟเวอร์เรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงครับเรื่อง toxic ร้อยเรื่อง sexual แล้วก็เรื่องการที่แบบ มัน รุนแรงอะครับใช่ใช่ประมาณนั้น
ผมไม่ผมไม่ชัวร์ว่ามันเกี่ยวกับปืนด้วยไหมน่ะ
ก็ผมไม่สามารถ confirm ให้ได้ครับว่าจะเป็นปืนหรือการตีกันหรืออะไรต่างๆบางเซิร์ฟเวอร์มีการตีกันครับแต่มีการบัฟในรูปแบบน่ารักครับเจ้าอยู่ไหนข้าอยู่ที่นี่หรืออะไรประมาณนี้ครับเล่นเหมือนสไตล์เหมือนเล่นเอ็มอะครับเหมือนยุคสมัยเก่าก็ได้ครับประมาณนั้นแล้วแต่แล้วแต่ตัวแก๊งเองครับแต่แค่ขอความร่วมมือครับเรื่องตรงนั้นอืม
โทมัสครับ
ครับผม
ถ้าอันนี้เป็นเรื่องของประเทศอะถ้ามันจะเนี่ยถ้าแจ้งแกงแล้วควรให้ทางประเทศอะรีบแจ้งกับทางประชาชนทั้งหมดในประเทศโดยเร็วนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นผมจะประชาสัมพันธ์ให้ครับแต่อันเนี้ยคือมันเป็นเร่งด่วนที่ผมจะต้องแจ้งทางแก๊งให้ทราบก่อนเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องในส่วนของที่ว่าแก๊งจะเปิด
ผมว่า ได้ได้ได้ครับ
story ครับประมาณนั้นอันนี้ผมได้แจ้งแก๊งก่อนหน้านี้ไปแล้วก็คือเป็นดูอยู่กับ ยู สิบเก้า ถ้าเล่นแล้วมีการหลุดตรงนั้นผมต้องปรับปรับแบบรุนแรงครับมันเป็นแค่ช่วงนี้เท่านั้นถ้าหาสาเหตุได้แล้วน่าจะปกติเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีละกันเนาะอืม เข้าใจครับเข้าใจทุกคนแต่หลายๆเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นแบบนี้ครับเพราะเนื่องจากว่ายังหาสาเหตุไม่เจอเนาะประมาณนี้มีมีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีมีแบบมีแมสไหมครับ ผมจะให้น้องๆใส่ครับ
คือ
มันมันผมคือพูดตรงๆครับมันอาจจะหลุดอะครับ ผมจะได้มิวไมค์มันไว้เลย
ก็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 แนะนำครับอ่า
ผมว่าถ้า
setting ครับผม
ถ้าถ้าไม่อยากอันนี้ไม่ไม่อยากหลุดผมว่ากดไม่อันนี้ไปแล้วปิดปิดตรงตรง
อย่ากด อ่าไปที่ setting voice chat แล้วก็ตัว push to talk อะครับปรับตรง
กลัวเลย
mic อะ available อะครับปรับเป็น off ไม่ต้องพูดครับถ้ารู้ว่าจะหลุดครับอันนี้หลายๆเซิร์ฟเวอร์คนที่เขา toxic ร้อยตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นครับคือพูดจาแบบสุภาพไพเราะครับเพราะมันรุนแรงครับตอนนี้มันรุนแรงเฉยๆครับ
พี่บอกไอ้มาร์คด้วยนะ
อืมยังหาสาเหตุอยู่ครับ
ไอ้มาร์ค
ปรับ
น่าจะหลายคน
ไอ้เกียร์
ปรับนี่ปรับแรงไหมครับ
น่าจะทางแก๊งอะแก๊งเรา
ใช่ปะไอ้มาร์คไอ้เกียร์
ปรับแรงไหมก็ต้องแรงอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นผลกระทบกับแก๊งครับ
จะแก๊งอะแก๊งเราอะ
เกียร์ซ่า
แต่ก็น่าจะประมาณ ห้าเอ็ม หรือ สิบเอ็ม อันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ก็คงไม่ได้ขนาดตายขนาดนั้นครับน่าจะประมาณ
ไม่แต่ผมก็ ไม่น่าจะพอพี่
เอาที่แก๊งอยู่ได้นะครับเราก็ไม่อยากปรับขนาดนั้นแต่เราขอใช้คำว่าขอความร่วมมือดีกว่าครับใช้ขอความร่วมมือถ้ามันหลุดนิดๆใช้คำว่าคนเรามันมี
พี่น่าจะเป็นบางอย่าง
human error ครับหลุดนิดๆหน่อยๆหลุดได้ครับไม่ว่ากันแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ขอร้องว่าอย่าหลุดแล้วกันเออ
แล้วแล้วถ้าแบบ
ตายนะเจ้าค่ะหรืออะไรประมาณนี้
ผมขอถามได้ไหมแบบเรื่องน้ำเสียงอะเรื่องน้ำเสียงอะครับแบบอะไรพวกเนี้ย
ครับ ไม่น่ามีปัญหาครับถ้าสมมุติเวลาบัฟเวลาบัฟแล้วแบบตายนะครับอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
โอเคครับ อ๋อ
เสียชีวิตนะครับอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแต่พวกคุณครับอันนั้นน่ะเข้าใจได้แต่มันจะกลายเป็นเรื่องตลกครับณตอนนี้ก็แค่แจ้งให้ทราบไว้ก่อน
ครับ โอเคครับโอเค
แต่ให้ play safe ใช้คำนี้ก่อน play safe ไว้ก่อนครับโอเคเนาะน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะเท่ากับว่าทุกแก๊งน่าจะเข้าใจนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่แบบมาเร่งด่วนนะครับในส่วนนี้แล้วก็อ่ะมีอีกเรื่องเชิญครับสภา เชิญครับ
เอ่อแก๊งไหนที่ยังไม่ได้แจ้งตัวเรื่องสล็อตเสื้อผ้าครับรบกวนเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งท่านเปิด ticket chamber มานะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้แจ้งอีกที
อ่ะไหนไหนๆก็ประชุมแบบเรียกประชุมด่วนแล้วครับผมสอบถามเรื่องนึงได้ไหมครับสภาไอเหรียญ AirDrop Coin นะครับมันจะเอาไปแลกอะไรได้ครับไอเหรียญที่เก็บ AirDrop อะครับ
เดี๋ยวชนะไอ้ดอกมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
พี่
คือเหรียญ AirDrop มันแลกได้แหละแต่เหรียญเนี้ยมันยังมันยังแลกไม่ได้ครับ
พี่โทพี่
โอเคครับ
อ๋อครับผมครับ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 ว่าไงครับอ๋อ
ไอ
เหรียญ
เก็บ AirDrop ครับ
เหรียญผู้ชนะใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะชี้แจงให้ทราบอีกทีหนึ่งครับว่าเอาไปทำอะไรครับ
ใช่ครับ ได้ครับได้ขอใกล้ยังครับใกล้ยังใกล้เข้ายังผมผมถามได้ไหมว่าเอาไปทำอะไรไอไอเหรียญตรงเนี้ยครับเพราะว่า AirDrop Coin มันแลกได้แล้วเหลือไอเหรียญชนะเนี่ย
เอ่อมันอยู่ใน process ที่ที่กำลังพิจารณาหรือว่ากำลังจะเปลี่ยนของให้ดีขึ้นครับให้แก๊งไม่ได้ลำบากขนาดนั้นครับประมาณนั้น
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกำลังพิพิจารณากันอยู่ครับแล้วเรื่องในส่วนของสวัสดิการครับผมก็เร็วๆนี้ครับกำลังทำให้อยู่ครับเพราะว่าเห็นปัญหาหลายๆแก๊งครับเรื่องการขึ้นอาวุธหรืออะไรต่างๆครับอันนี้เข้าใจได้ครับตรงนี้เดี๋ยวเร่งให้เร็วที่สุดครับประมาณนี้เพราะว่าเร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 าเพิ่งมีเร่งเรื่องเร่งด่วนครับประมาณนั้น
ได้ครับได้
นี่ครับมีแก๊งไหนเพิ่มเติมอะไรไหมครับเดี๋ยวอ่ะเพิ่มเติมครับเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าลายเสื้อผ้าหรือฟอนต์หรือหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวเราประชุมใหญ่ทีเดียววันที่บัตรประกันเข้ามานะครับผมจะให้เคาะทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าผมจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเองนะครับเผื่อแบบใครหลายๆคนอยากจะใช้โลโก้ไว้ตรงนี้หรืออะไรไงเป็นการเคาะหรือบทสรุปนะครับในการลงยูนิฟอร์มเสื้อผ้านะครับว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับเนาะให้พวกคุณคุยกันดีกว่าเพื่อแบบฟอนต์ฟอนต์ข้างหน้าหรืออะไรประมาณนั้นครับ
อีกอีกเรื่องครับอีกเรื่อง AirDrop tier ครับ AirDrop tier
Airdrop Tier
เดี๋ยวผมบอกสรุปสรุปให้ทีนึง
ได้ครับรับทราบครับ AirDrop Tier เบื้องต้นคุยเรื่องของที่ต้องได้เยอะขึ้นครับใช่ครับ
โอเคครับ
ครับผมก็ขอไม่รบกวนเวลาหลายๆแก๊งแล้วกันนะครับถ้าใครมีคำถามก็มาถามส่วนตัวตรงนี้แล้วกันผมจะยืนอยู่ก่อนแล้วกันโอเคนะครับยังไงขอบคุณครับยังไงก็เชิญครับขอบคุณ
ครับ
ทุกท่านนะครับเล่นเป็นแบบเลดเอ็มก่อนก็ได้นะครับในช่วงนี้
ครับ
ครับ
ไปไอ้ตั้งนีโอไปเร็ว
สวัสดีครับ
ถามเรื่องเรื่อง AirDrop แล้วอะครับขอถามเพิ่มได้ไหมคะ
มันไป มันมันไปมันไปตอนนี้ประมาณห้าถึงหกเซิร์ฟแล้วครับลุงแล้วตอนนี้นะครับ
ว่า
ไมตี้เขาจะถามอะไรหรือเปล่าครับ
สภา
ใช่ครับอ่ะครับไมตี้
ฮัลโหลท่านมาร์ค
ครับจะถามว่าแล้วเรื่องแบ่ง tier ล่ะคะหมายถึงแบบแบ่งลูกกันไปเลยระหว่าง tier หนึ่งกับ tier สองอะค่ะ
ถูกต้องครับผม
งัดบ้านหรือไม่
ก็คือเราจะดูเราจะดูจากจำนวนแก๊งครับผมแล้วตัว
ไม่มีอะไร
AirDrop อะเราจะเราอาจจะไม่ได้มีเป็นแบบนี้ครับ จะอาจจะเป็นลูกลูกหนึ่งเป็น tier หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่านไปครับ ลูกหนึ่งถึงสามเป็น tier หนึ่ง
เข้าไหมพี่
ลูกสี่ถึงหกเป็น tier สองอะไรประมาณเนี้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวขอ
ใกล้เข้าแล้วพี่ใกล้เข้าแล้ว
คุยกับบ้านก่อน
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นครับไมติ
พี่โทมัสครับ
ครับ
พี่สภาไอไอบัตรประกันจะมาก่อนอาวุธหายถูกไหมครับ
บัตรประกันจะมาก่อนครับ
ได้ได้
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง
เมื่อกี้พี่แจ้งว่ามันจะมาก่อนบัตรประกันผมก็เลยงงว่าบัตรประกันมาก่อนประกันบัตรประกัน
อ่ะงั้นบัตรประกันจะมาตอนเที่ยงครับมาผม spoil ให้ก็ได้อ่ะ
ก็คือจะลงให้ครับก่อนแต่ยังใช้งานไม่ได้
คือเออยังไม่หายถูกไหม
คือคือพูดง่ายๆครับ ลงมาให้พวกคุณได้หาของก่อนแล้วก็ครับก่อนครับผม แต่เวลาเอออะของมันยังไม่หายครับ
อ๋อโอเคครับ
บัตรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
โอเค
แต่ถ้าเกิดเราสมมุตินะพรุ่งนี้จะเออใช่ไหมครับ ผมต้องเรียกคุยวันนี้ก่อน แล้วผมต้องประกาศให้ทุกแก๊งรับทราบก่อนประมาณนั้นครับว่าจะต้องมีประชุม
ได้ครับขอบคุณครับ
ไม่ถ้าถ้าสภาเกินว่าแบบลงให้เตรียมของเนี่ยคือมันจะไม่ได้ใช้แค่เงินถูกไหมคะ
ไปเร็วไอ้เต้า
เอ่ออันนี้ผมไม่สามารถตอบได้ดีกว่าครับ อันนี้เดี๋ยวเรารอลุ้นตอนเที่ยงดีกว่าครับ
โอเคครับ
ได้
สอบถามเรื่อง AirDrop ที่แบ่ง tier ครับ
ครับ AirDrop แบ่ง tier
ผมอ่าเจาะสล็อตไปยี่สิบห้าสล็อตตอนเนี้ย
ครับ
พี่ตังจะ ticket เรื่องเสื้อเลยไหมหรือว่ารอพรุ่งนี้
เอ่อจริงๆตามตามเลเวลนับตั้งแต่
โอเค
ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปครับ
เรื่องอะไรพี่ตังที่เรียกเรียกไปเนี่ย
เขา พูดถึงเรื่องไอ้นี่ไอ้ตัวล็อกสตาร์ที่แบบตอนนี้
เออใช่เมื่อกี้ผมเล่นสตาร์
ไปก่อนเลย
ผมไปเล่นสตาร์คอมมูเล่น training อ่ะ
คอมมูอ่ะมันไปอยู่แล้วเพราะคอมมูโฟคิงอ่ะน่าจะโดนอยู่แล้วแหละเพราะแบบอ่ะเราก็รู้ใช่ปะล่ะว่ามันหนึ่งคือมันเลื้อนร้อยอ่ะเออเขาก็เลยขอความร่วมมือแบบว่า ไม่บัฟกันรุนแรงก็พูดจาไพเราะสนอหูอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้นแหละเหมือนขอความร่วมมือ แล้วก็แจ้งเรื่องบัตรประกันที่ว่าพรุ่งเนี้ยเที่ยงอ่ะบัตรประกันครับแต่ว่ายัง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 ไม่ได้เปิด แต่ว่าครับได้ครับตัวติดตู้ได้ยังระบบเออหายยังไม่เข้าเฉยๆแค่นั้นเองมีแค่เนี้ยก็มีแค่นั้นแหละกัน เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่า
อืม
ไอ้ที่เขาเขาเพราะอะไรไงเข้าใจปะ
คือเมื่อกี้เมื่อกี้อะน้องผมอ่ะผมไปเล่น training กับน้องผมน้องผมมันเข้าไม่ได้ที่สตาร์แต่ผมเข้าได้ผมก็งง
เราเข้าไปก่อนที่มันจะโดนแบนหรือเปล่า
ผมว่าไม่มั่นใจ
นั่นแหละ มันก็สำคัญแหละ เพราะถ้ามันไปมันโดนแบนประเทศอะมันกระทบ
อืม